สวัสดีครับวันนี้เอกบูรพานะครับมีวัตถุมงคลนะครับเป็นพระเครื่องรายการย่อยๆมาแนะนำ แล้วก็ส่องให้ได้รับชมกันนะครับ โดยวัตถุมงคลในวันนี้นะครับก็จะเป็นวัตถุมงคลพระเนื้อผงนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อรวยประสาทิโกนะครับวัตถุมงคลรายการนี้นะครับออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับแต่ก็ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์นะครับมีพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ได้บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ไปนะครับก็ต่างเอ่ยปากว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับบูชาแล้วขอได้อย่างสมใจหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายหรือโชคลาภนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ได้รับมวลสารนะครับก็เป็นมวลสารเก่าๆนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับที่ท่านได้เก็บเอาไว้นะครับรวมถึงนะครับมีเส้นเกศาแล้วก็จีวรนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับผสมอยู่ในองค์พระด้วยนะครับ พร้อมแล้วนะครับก็มารับชมความสวยงามขององค์พระกันดูนะครับ องค์พระนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นเนื้อผงนะครับมีมวลสารต่างๆนะครับผสมอยู่ในองค์พระนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่การแกะบล็อกก่อนปั๊มนะครับชัดเจนนะครับ เนื้อหามวลสารขององค์พระนะครับชัดเจนนะครับนี่เราจะเห็นนะครับว่า มีเส้น นี่ครับ อาจจะเป็นเส้นจีวรนะครับนี่ผสมอยู่นะครับ ในเนื้อองค์พระนะครับ อักขระยันต์ด้านบนนะครับก็เป็นอักขระยันต์นมะพะทะนะครับซึ่งเป็นหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับพุทธคุณนะครับของคาถานี้นะครับก็ เป็นที่นิยมนะครับลงในวัตถุมงคลต่างๆมากมายนะครับเป็นคาถาหัวใจธาตุนะครับถึงคงกระพันนะครับป้องกันภัยและก็แคล้วคลาดนะครับรวมถึงโชคลาภด้วยนะครับ นี่ลงเอาไว้นะครับนะมะพะทะนะครับ นี่ลูกเหมือนนะครับหลวงพ่อรวยนะครับชัดเจนนะครับลายเส้นต่างๆครับ ปั๊มออกมาได้มีความคมชัดแล้วก็มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็มีตัวหนังสือนะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับภาษาทิโกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พลิกมาที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะเป็นไก่นะครับซึ่งก็เป็น สัตว์สัญลักษณ์นะครับประจำปีเกิดของหลวงพ่อรวยนะครับ องค์นี้นะครับด้านบนนะครับก็จะเห็นเป็นเส้น จีวรนะครับผสมอยู่นะครับมีอักขระยันต์ด้านบนนะครับณชาลิตินะครับ นี่ก็เป็นหัวใจนะครับณชาลิตินะครับโภคทรัพย์นะครับมหาลาภนะครับ นี่การเรียกทรัพย์ต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นรูปไก่นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเม็ดนะครับนี่อาจจะเป็นพลอยหรืออะไรสักอย่างนะครับดำๆนะครับเป็นมวลสารผสมอยู่นะครับ นี่แล้วก็เป็นอักขระยันต์เพิ่มเติมด้านล่างนะครับแบบนี้เลยเขียนว่าวัดตะโกนะครับจังหวัดอยุธยานะครับระบุปีพศนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็สภาพสวยงามนะครับไม่มีแตกบินนะครับ นี่นะครับมาพร้อมกับกรอบนะครับเป็นกรอบธรรมดานะครับใส่ แบบนี้นะครับไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะครับ นี่เป็นกรอบแบบนี้นะครับเอกบูรพาก็ได้มานะครับในราคาหลักร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะมีหูเหรียญแบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งถ้าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับใครได้รับชมคลิปแล้วนะครับชื่นชอบนะครับอยากจะแบ่งปันไว้บูชานะครับก็เอกบูรพานะครับมีราคาเปิดแบ่งปันไว้อยู่นะครับเปิดบูชาไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับเป็นวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์นะครับถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อรวยนะครับแต่ก็เป็นพระแท้นะครับที่ออกโดยวัดตะโกนะครับมีมวลสารต่างๆนะครับสำคัญนะครับ แล้วก็เห็นมวลสารได้ชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนราคาการเช่าหาบูชานะครับพระผงรายการนี้นะครับก็มีเรทราคาการเช่าหาบูชาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆถึงร้อยปลายๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวัตถุมงคล นะครับในการเช่าหาบูชานะครับไม่ได้มีราคาตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าแล้วก็ผู้เช่านะครับ ก็ไม่สามารถกำหนดราคาได้ตายตัวเท่าไหร่นักนะครับอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ถือโอกาสนะครับนำพระเครื่องนะครับที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีมวลสารดีๆมาแนะนำให้ได้รู้จักนะครับ เผื่อท่านใดมีนะครับชื่นชอบก็สามารถบูชากันได้นะครับวัตถุมงคลรายการนี้นะครับถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อรวยแต่ก็มีประสบการณ์นะครับในเรื่องต่างๆมากมายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในประสบการณ์ที่มีเรื่องเล่าต่างๆนะครับ ก็เป็น ความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับไม่มี ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับในการการันตีได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับแล้วก็ความชอบความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ